ผมสุจิตต์บุญบงการในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ คนที่สาม ได้รับมอบหมายจากท่านประธาน คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์บวรศักดิ์ให้มา ขยายความเพิ่มเติม ใน หมวดในภาคที่สองนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การเมืองใสสะอาดและก็การสร้างความสมดุลระหว่าง สภา ระหว่างสถาบันทางการเมืองทั้งหลายและก็การเมืองภาค นักการเมืองกับการเมืองภาคประชาชนนะครับ ผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญค่อนข้างจะสูงเพราะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องหลักของการบริหารของการปกครองชาติบ้านเมืองของเรา ดังนั้น จึงมีเนื้อหาสาระอันเป็นที่สนใจของท่าน สมาชิกสภาปฏิรูปท่านสมาชิก สภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้วก็ รวมทั้งบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมืองเช่น พรรคการเมืองอดีตนักการเมืองแล้วก็ผู้นำทางการเมืองตลอดจนประชาชนทั้งหลาย ในการยกร่างนะครับเพื่อจะให้ได้มาซึ่งการเมืองที่ใสสะอาดและมีความสมดุลอันเป็นหลักสำคัญของรัฐธรรมนูญที่เรายกร่างกันในวันนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติก็อยากจะขอกล่าวย้ำว่า เราได้มา ชี้แจงและก็ปรึกษาหารือกับท่านสมาชิกสภาปฏิรูปครั้งหนึ่งแล้วก่อนที่เราจะยกร่างในรายละเอียดก็คือเมื่อเราได้มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดทำกรอบในส่วนของ ภาคนี้นะครับซึ่งจะเป็นภาคของการได้มาซึ่งผู้นำและผู้แทนที่ดี การได้มาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีและว่าการสร้างความสมดุลแห่งอำนาจระหว่างสถาบันที่เกี่ยวข้องนั้นก็ได้มีการมารับฟังความคิดเห็นจากพวกท่านนะครับท่านสมาชิกสภาปฏิรูปที่มีเกียรติแล้วเราก็นำเอาความคิดเห็นเหล่านั้นมาปรับใช้กับการยกร่างของเรา ซึ่งเราก็ได้ทำมาตั้งต่อเนื่องตั้งแต่เดือน ธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์และก็มีนาคมนะครับเป็นเวลา สามถึงสี่ เดือนแล้วก็ในคณะอนุกรรมาธิการยกร่าง เราก็ได้รับความกรุณาจากท่านสมาชิกสภาปฏิรูปหลายท่านที่ ยอมสละเวลาเข้ามาช่วยเราในการยกร่าง ครั้งนี้ด้วย รวมทั้งโดยที่ไม่นับท่านสมาชิกสภาปฏิรูปที่เป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเราก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่าน อนุกรรมาธิจากท่านสมาชิกบางท่านนะครับที่มีความเห็นอยากจะเข้ามาช่วยนะครับดังนั้นในการในการดำเนินการยกร่างครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเราได้พยายามรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานต่างๆของบุคคลต่างๆนะครับแล้วก็นำมาสังเคราะห์แล้วก็มาอภิปรายมาพูดจากันในคณะอนุกรรมาธิการแล้วก็นำข้อมตินะฮะของคณะอนุกรรมการมาสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการยกร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งตัวร่างรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์ขึ้น และในขณะเดียวกันนะครับในการมีมติที่ออกมาเป็นรูปร่างของร่างธรรมนูญในฉบับสมบูรณ์ที่ท่านเห็นนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความสมบูรณ์ที่มันไม่มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ วันนี้แล้วก็ในช่วงเวลาอีกสิบวันแล้วก็ใน อีกระยะเวลาในอาทิตย์ต่อๆมา การรับฟังความคิดเห็นจากท่านสมาชิกสภาปฏิรูปก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้มีความเหมาะสมมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ เราก็หวังว่าจะได้รับ ข้อคิดเห็นและก็ข้อแก้ไขที่จะเป็นประโยชน์ต่อการยกร่างของคณะกรรมาธิการต่อไปผมอยากจะสรุปสั้นๆนะครับให้เห็นขยายความว่าในการสร้างการเมืองที่ใสสะอาดและก็ความสมดุลนั้นเรายึดหลักอะไรบ้างที่เป็นหลักสำคัญหลักแรกก็คือว่าเราถือว่าการเมืองที่ใสสะอาดตามรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องเป็นการเมืองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอันนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่แล้วนะครับในสังคมไทยโดยไม่ต้องมีการที่จะมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นเรื่องของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคราวนี้ ประเด็นที่มีการพูดจากันมากก็คือว่าระบบรัฐสภาที่เราเอานำมาใช้นั้น เรายอมรับว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะครับกับสภาพทางการเมืองหรือว่าทางวัฒนธรรมของประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงไป ท่านประธานคณะกรรมาธิการก็ได้กล่าวนำในตอนเริ่มต้นแล้วว่าจริงๆแล้วเรื่องของการปกครองเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของบทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ สถาบันทางการเมืองนั้นใช่ว่าเราจะคิดเอง ทั้งหมดนะครับมันก็เป็นการประสานแนวความคิดของประเทศต่างๆดังนั้นเราไม่สามารถจะตัดขาดได้นะครับ จากความคิดที่มันมีมาก่อนหน้านั้น เช่นเป็นต้นว่าในระบบรัฐสภานั้นประเทศที่เป็นตัวอย่างและก็มักจะมีการนำมาอ้างอิงกันอยู่เสมอๆแล้วก็เราก็เอามาใช้เป็นตัวอย่างในการยกร่างรัฐธรรมนูญตั้งปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาก็ก็คงจะไม่แคล้วเรื่องของระบบรัฐสภาที่ใช้อยู่ในอังกฤษเพราะเนื่องจากว่าอังกฤษนั้นมีการปกครองในระบบรัฐสภาที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขดังนั้นก็อาจจะเข้ากับประเทศไทยได้ดีแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้หมายความว่าจะใช้ของต่างประเทศโดย ไม่มีการปรับเปลี่ยนดังนั้นวิธีการที่เราเอามาใช้นี่ก็ใช่ว่าจะเป็นระบบรัฐสภาแบบแบบที่เราใช้ภาษา ที่เข้าใจกันแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็คือแบบคลาสสิกหรือเป็นระบบรัฐสภาแบบเวสต์มินสเตอร์นะครับซึ่งหลายประเทศที่เป็นเมืองขึ้นเก่าของอังกฤษนำเอาไปใช้ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ อินเดียออสเตรเลียแคนาดาหรือนิวซีแลนด์นะครับแต่เราไม่ได้นำเอารูปแบบนั้นมาใช้อย่างไม่มีการปรับเปลี่ยนคราวนี้ในกรณีของ การนำเอามาใช้นั้นเรามี โจทย์ที่จะต้องแก้ไขก็คือว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาทางการเมืองก่อนที่ ที่มันเกิดขึ้นก่อนเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ขอโทษนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นกรณีที่หลายคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามันเป็นประเด็นที่ ไม่อยากจะให้มีการเกิดขึ้นอีกหลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่เรากำลังร่างอยู่แล้ว กำลังร่างอยู่นี้ก็คือการมีผู้นำที่มีอำนาจอยู่อย่างมากเกินไปและก็ใช้อำนาจในทางที่มิชอบโดยที่ใช้พรรคที่ตนเองมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้ทำให้เกิดปัญหาที่หลายท่านมองว่ามันเป็นนำไปสู่การปกครองแบบระบบพรรคเดียวแล้วก็การเมืองแบบ เผด็จการทางรัฐสภาได้ นอกจากนั้นก็การขยายตัวของการใช้อำนาจที่มิชอบในทางการบริหารราชการบ้านเมืองจนกระทั่งก่อให้เกิดการขยายตัวของการใช้นโยบายที่ผิดพลาดนำความเสียหายมาสู่ระบบเศรษฐกิจและการค้าของประเทศชาตินะครับรวมทั้งการคอร์รัปชันที่มีการแพร่ขยายค่อนข้างจะกว้างขวางผมเองก็ไม่อยากที่จะกล่าวย้ำตรงนี้นะครับแต่อยากจะขออ้างถึงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองคราวนี้ประเด็นที่เราจะต้องแก้ไขที่จะนำมาใช้ในเรื่องที่ทำให้การเมืองใสสะอาดนั้นมันควรจะเป็นเช่นไรก็จะเป็นเรื่องของในประเด็นแรกก็คือเราจะต้องสามารถได้ผู้นำทางการเมือง รวมไม่ว่าจะเป็นผู้แทน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา คณะรัฐมนตรี รวมทั้งผู้บริหารในระดับท้องถิ่น นะครับเราต้องการจะได้ผู้นำทางการเมืองเหล่านี้นะครับเป็นผู้นำทางการเมืองที่ดีนะครับซึ่งหมายรวมถึงผู้ที่จะต้องเป็นผู้ที่มีประวัติ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ชัดเจนว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมในการที่จะมาเป็นผู้นำในระบอบตามรัฐธรรมนูญที่เรากำหนดขึ้นไว้ ใน ในอนาคตนี้นะครับก็คือ ยกตัวอย่าง นะครับผมไม่สามารถจะกล่าวในรายละเอียดได้นะครับอยู่ในบทบัญญัติในภาคสองค่อนข้างจะชัดเจนนะครับในมาตราต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาและก็ผู้ที่ยังมาเป็นนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีท่านสมาชิกผู้มีเกียรติครับก็อยากจะขอยกตัวอย่างสั้นๆง่ายๆนะฮะให้เป็นที่เข้าใจกันและเป็นสิ่งที่อาจจะมีการพูดขึ้นมาใหม่อย่างเป็นต้นว่า จะต้องมีพฤติกรรมที่ไม่เคยหลีกเลี่ยงการเสียภาษี เช่นจะต้องมีการยื่นนะฮะ หลักฐานว่าตนเองนั้นเคยเสียภาษีย้อนหลัง นะฮะ ย้อนหลังให้เห็นว่าได้มีการเสียภาษีเป็นระยะเวลาจำนวนหนึ่งนะที่เราได้กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญทั้งนี้เพื่อให้เห็นว่าเป็นผู้ที่เป็นพลเมืองที่ดีนะฮะไม่มีความพยายามที่จะเพิกเฉยต่อหน้าที่ที่ตนเองจะต้องดำเนินการ อันที่สองก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยทำผิดทางอาญาและก็ ถึงขนาดถูกพิพากษาถึงจำคุกแล้วก็ยังพ้นโทษมาแล้วไม่ถึงห้าปีอันนี้ก็เป็นจุดที่รู้สึกจะเป็นที่ยอมรับกันนะครับยกเว้นเป็นความผิดอันกระทำโดยประมาทหรือว่าทำเป็นความผิดโดยละหุโทษอันนั้นก็ไม่เข้าข่ายตรงนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมถึงการที่ต้องการจะได้ ผู้นำที่ดีนอกจากนั้นแล้วยังมีบทบัญญัติในภาคนี้อีกจำนวนไม่น้อยนะฮะที่พูดถึงคุณธรรมจริยธรรมนะครับที่จะต้องเป็นตัวกำหนด การพฤติกรรมในการบริหารราชการของของท่านเหล่านี้ ว่าโดยภาพรวมภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของทั้งของประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นและระยะยาวโดยจะไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวนั้นในหมวดที่ว่าด้วยผู้นำที่ดีนั้น ซึ่งอยู่ในภาคสองหมวดที่ หมวดแรกของภาคสองเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าในการดำเนินงานในการบริหารราชการบ้านเมืองนั้นผู้นำเหล่านั้นจะต้องแยกให้ออกระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติและต้องให้ความสำคัญของผลประโยชน์ของประเทศชาติหรือผลประโยชน์ของประชาชนสำคัญกว่าอย่างอื่นนอกจากนั้นแล้วจะต้องมี ประพฤติปฏิบัติตาม จริยธรรมคุณธรรมที่สมัชชา คุณธรรมแห่งชาติได้บัญญัติไว้ว่าถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามคุณธรรมเหล่านั้นท่านอาจจะถูกเสนอเรื่องให้ถอดถอนได้อันนี้ก็เป็นมาตรการอีกอันหนึ่งที่จะเป็นการบังคับนะครับให้ท่านผู้นำเหล่านั้นจะต้องประพฤติปฏิบัติเรายอมรับครับว่าในการเสริมสร้างคุณธรรมให้บุคคลทั้งหลายที่จะเข้ามาสู่วงการเมืองนั้นไม่ใช่เป็นของง่ายนะครับเราจะไปสอน ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้เคารพนะครับในคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่เราต้องการเสมอไปนั้นก็อาจจะไม่ใช่เป็นของ ง่ายที่จะทำแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องพยายามและนอกนอกจากจะพยายาม พูดหรือว่ากำหนดในแง่ของการเสริมสร้างแล้วการบังคับใช้หรือว่าการบังคับพฤติกรรมให้อยู่ในร่องในรอยตามที่สมัชชาคุณธรรมได้กำหนดไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงนะครับดังนั้นเรื่องของผู้นำที่จะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมนั้นถือว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญของการให้ได้มาของผู้นำในระดับต่างๆที่เราจะกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงตัวบทกฎหมายคือนอกเหนือจากจริยธรรมแล้วก็คุณธรรมแล้วจะต้องคำนึงถึงตัวบทกฎหมายสิ่งสำคัญที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือว่า พยายามเลี่ยงกฎหมาย หรือพยายามที่จะตีความกฎหมายเข้าข้างตัวเอง โดยที่ไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายที่บัญญัติไว้ดังนั้นเพื่อจะให้ตัวเองสามารถได้ประโยชน์จากการตีความดังกล่าวหรือว่าเพื่อจะให้ตนเองนั้นสามารถเอื้อเอื้อผลประโยชน์ให้กับญาติพี่น้องพรรคพวกได้อย่าง ที่ เจตนารมณ์ของกฎหมายแต่ละฉบับไม่ได้พูดถึงอันนี้มีความสำคัญสูงนะครับ ดังนั้นก็เป็นเรื่องของการกำหนด การได้มาซึ่งกระบวนการโดยทั่วๆไปนะว่าผู้นำที่ดีจะต้องเป็นยังไงแล้วก็จะมีสามารถบังคับใช้ได้อย่างไรคราวนี้ลงมาถึงสิ่งที่เป็น รูปธรรมที่ชัดเจนก็คือในประเด็นแรกเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเลือกตั้งหรือให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอันนี้มีการพูดกันมากแล้วก็เป็นจุดที่ผมว่า สังคมไทยให้ความสนใจในเรื่องนี้สูงมากนะครับเพราะทั้งนี้ทั้งทั้งนี้เพราะว่าเราได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่นะครับโดยใช้ระบบที่เราได้พูดกันมาเยอะแล้วผมก็อยากจะไม่ใช่ที่จะพูดในรายละเอียดอีกอีกมากไปกว่านี้นะครับก็คือว่าเราใช้ ระบบ สัดส่วนผสมหรือในภาษาอังกฤษใช้คำว่า Mixed Member Proportional System นะครับหรือว่าเรียกย่อๆกันใน เอ็ม เอ็ม พี ท่านประธานท่านพูดไปเยอะแล้วเรื่องนี้ผมเองก็ไม่อยากที่จะไปขยายความอีกแต่ต้องการชี้เห็นว่าการใช้ แนวความคิดอันนี้หรือว่าระบบอันนี้ก็คือเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความถูกต้องของเจตนารมณ์ของพลเมืองผู้ที่ใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนในแง่ของในระบบนี้ที่เป็นระบบการการคิดแบบสัดส่วนผสมนี่นะครับเราก็ยังคงให้มี การเลือกตั้งนะครับทั้งในส่วนของเขตที่เป็นจังหวัดที่เป็นมีการแบ่งเป็นเขตเดียวคนเดียวมีสมาชิกได้เขตละหนึ่งท่านแล้วก็การเลือกตั้งในส่วนของบัญชีรายชื่อซึ่งจะให้พรรคการเมืองส่งบัญชีรายชื่อรวมทั้งกลุ่มการเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมายลูกนะฮะว่าด้วยการเลือกตั้ง สามารถส่งผู้สมัครในบัญชีรายชื่อได้เช่นกันนะครับแต่บัญชีรายชื่อที่ที่ใช้นะจะเป็นรายบัญชีรายชื่อที่เรียกว่าเปิดคือหมายความว่าเราได้มีการแบ่งภาคของการเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อของประเทศไทยออกเป็นประมาณหกภาคนะครับแล้วแต่ละภาคนะฮะ พรรคการเมืองก็จะส่งผู้แทนผู้สมัครที่จะเป็นผู้แทนในบัญชีรายชื่อนะครับ รวมทั้งกลุ่มการเมืองก็จะส่งตามบัญชีรายชื่อตามจำนวนที่จะกำหนดไว้ในในแต่ละภาคนะครับและรายชื่อที่ปรากฏออกมาจะต้องเปิดเผยนะครับให้ประชาชนเห็นงั้นเวลาพลเมืองจะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งท่านก็จะเลือกทั้งพรรค แล้วก็เลือกทั้งตัวและก็ให้ความแล้วก็เลือกทั้งตัวบุคคลในบัญชีรายชื่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเบอร์หนึ่งคนเพื่อจะให้เห็นว่าท่านมีความนิยมชมชอบในบุคในในผู้สมัครคนนั้นทั้งนี้เพื่อจะให้ พลเมืองหรือว่าประชาชนผู้เลือกตั้งมีส่วนในการที่จะกำหนดอันดับ ของ ผู้สมัครในบัญชีรายชื่อไม่ใช่ให้พรรคการเมืองเป็นผู้กำหนดแต่เพียงถ่ายเดียว อันนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างผู้สมัคร พรรคการเมืองและพลเมืองผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นะครับในประเด็นนี้เราก็ได้รับการต่อว่าต่อขานจากพรรคการเมืองจำนวนไม่น้อยเราก็เอา คำคัดค้านเหล่านั้นมาพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ยังคงเห็นว่ามันก็เป็น ข้อเสนอ คือหมายความว่ามติของเรานั้นเห็นว่าที่เราเสนอมาอย่างนี้นะครับให้พลเมืองสามารถที่จะลงคะแนนได้เนี่ยนะครับในบัญชีรายชื่อได้เนี่ยก็ถือว่ามันอาจจะมีข้อดีมากกว่าข้อด้อยที่มีการพิจารณามาก็ได้นะครับอันนี้ทั้งนี้ ข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือว่าทำให้มีความเชื่อมโยงกันระหว่างผู้สมัครในบัญชีรายชื่อกับผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ยกาแต่ พรรค แต่ไม่เคยสนใจเลยว่าในพรรคนั้นน่ะที่คุณกาไปเนี่ยนะครับที่คุณลงคะแนนไปเนี่ยมีมีผู้สมัครคนไหนบ้างนะครับในบัญชีรายชื่อนั้นที่รู้สึกว่า ใช้ได้และก็ที่รู้สึกว่าใช้ไม่ได้ มันเป็นการให้สิทธิพรรคการเมืองในการไปกำหนดผู้สมัครในบัญชีรายชื่อพรรค มากเกินไป นะฮะ จากการที่เราให้เป็น บัญชีรายชื่อแบบเปิดแล้วก็ผู้สมัครลงได้นั้นก็อาจจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้สมัครกับประชาชนผู้เลือกตั้งหรือพลเมืองผู้เลือกตั้งนั้นดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าลำบากไม่เหมาะสมใช้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว ท่านผู้เลือกตั้งที่เป็นประชาชนพลเมืองนั้น ท่านกาเพิ่มอีกทีเดียวนั้นเองคือธรรมดาตามตามตามการเลือกตั้งที่เราใช้มาตั้งแต่ปี สี่สิบ ท่านก็เลือกเขตเดียวคนเดียวและท่านก็กาพรรคในบัญชีรายชื่อที่ท่านพอใจอันนี้ท่านก็กาเพิ่มขึ้นมาอีกอีกอันหนึ่งเท่านั้นเองว่าท่านชอบใครในบัญชีรายชื่อพรรคที่ท่านเลือก ที่ท่านกาไปแล้วอันนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างพรรคการเมืองกับผู้นำทางการเมืองที่อยู่ในบัญชีรายชื่อและก็ประชาชน เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งผู้นำทางการเมืองที่สะท้อนความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันก็เพื่อขจัดที่เอาคนที่ไม่เหมาะสมนะที่ไม่เหมาะสมออกไปจากบัญชีรายชื่อได้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนั้นก็เป็นเอ่อเรื่องที่เราได้กำหนดไว้ นอกจากนั้นแล้วในการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้มีการควบคุมการเลือกตั้งให้มีประสิทธิภาพก็ได้มีการให้อำนาจกกตให้ดูแลการเลือกตั้งส่วนผู้ดำเนินการจัดการการเลือกตั้งก็จะมีคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งเป็นผู้รับผิดชอบทั้งนี้เพื่อจะให้คณะกรรมการการเลือกตั้งสามารถที่จะใช้อำนาจในการดูแลนะการ เลือกตั้งทั้งการจัดการการเลือกตั้งรวมทั้งเรื่องของผู้สมัครการหาเสียงและก็ผู้ลงคะแนนเสียงเพื่อจะให้การเลือกตั้งมีความชอบธรรมมากขึ้นนะครับเอ่อเรายอมรับว่าเรื่องการซื้อเสียงไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะแก้ไขแต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามที่จะทำให้ การซื้อเสียงมันขยายตัวได้น้อยที่สุดหรือว่ามันลดน้อยลงไปและต่อไปในอนาคตมันก็อาจจะหมดไปจากสังคมไทย ท่านท่านสมาชิกผู้มีเกียรติครับผมยอมรับนะครับว่าการที่ทำให้การซื้อเสียงหมดไปเนี่ยหาใช่แก้ไขโดยตัวระบบการเลือกตั้งแต่เพียงอย่างเดียวหรือว่าแก้ไขโดยการเข้มงวดออกกฎหมายมาบังคับ มันจะต้อง สร้าง แนวความคิดใหม่ให้กับผู้เลือกตั้งและก็ผู้สมัคร นะครับว่าการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เฉพาะหน้าระหว่างผู้สมัครกับผู้เลือกตั้ง มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะและเป็นการใช้ สิทธิของผู้เลือกตั้งมันเป็นการแสดงออกซึ่งอำนาจอธิปไตยซึ่งประชาชนพลเมือง ซึ่งเป็นผู้เลือกตั้งนั้นท่านเป็นผู้มีอำนาจอยู่อันนี้สำคัญนะครับดังนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะขอย้ำมีอีกสองเรื่องที่ผมอยากจะขอย้ำในส่วนนี้ก็คือเรื่องของวุฒิสภาจะต้องเป็นสภาพหุนิยมทั้งนี้เพื่อจะให้มีความแตกต่างไปจากสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าถ้าจะให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพียงอย่างเดียวลักษณะของสมาชิกก็จะไม่ต่างไปจากสภาผู้แทนราษฎรอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่มันเคยเกิดขึ้นดังนั้นเราจึงแบ่งวุฒิสภาออกเป็นสามกลุ่มคือกลุ่มแรกเลือกกันเองได้แก่กลุ่ม อดีตข้าราชการชั้นปลัดกระทรวงและผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นสำคัญกลุ่มที่สองก็สรรหาจากกลุ่มวิชาชีพกลุ่มอาชีพต่างๆรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรด้วยนะครับและกลุ่มที่สามก็คือเลือกโดยผู้เลือกตั้งแต่ละจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคนจากที่คณะกรรมการกลั่นกรองได้คัดไว้สิบคนแต่ละจังหวัดทั้งนี้ที่เรา ออกแบบอย่างนี้ก็เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างสภาผู้แทนราษฎรกับวุฒิสภาอย่างน้อยวุฒิสภาก็สามารถพูดได้ว่ามีความเชื่อมโยงกับประชาชนในระดับหนึ่งนะครับมีความเชื่อมโยงกับพลเมืองในระดับหนึ่ง เรื่องของคณะรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่มีการพูดกันมากนะครับ เราเราเมื่อเรายึดหลักในระบบรัฐสภาเราก็ถือว่า นายกรัฐมนตรีจะต้องถูกเลือกโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราใช้กันมาตลอดนะครับเป็นแต่เพียงว่าในครั้งนี้ได้มี ไม่ได้กำหนดลงไปนะครับว่าผู้ที่รับเลือกนั้นจะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะฮะเราก็เปิดกว้างขึ้นนะครับว่าขึ้นอยู่กับ ความต้องการของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแต่ละขณะว่าคุณต้องการได้นายกรัฐมนตรีที่เป็นสมาชิกสภาหรือไม่เป็นสมาชิกสภาทั้งนี้เพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาวิกฤตเกิดขึ้นอีกแต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าเป็นการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันนั้นใช้เสียงเพียงครึ่งหนึ่งก็พอแต่ถ้าเป็นการเลือกโดยบุคคลที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนก็ถือได้ว่าจะต้องใช้เสียงสองในสามของสภาผู้แทนราษฎร ส่วนการ ความสมดุลในอำนาจนะครับระหว่างคณะรัฐมนตรีกับสภาผู้แทนก็อยู่ที่อำนาจในระบบรัฐสภานะครับที่โดยทั่วไปหลักการทั่วไปเรายังเรายังคงใช้อยู่ก็คือว่าให้สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจและก็ให้อำนาจของ นายกรัฐมนตรีที่จะกราบบังคมทูลให้พระมหากษัตริย์ทรงยุบสภาได้อันนี้ก็เป็นหลักของ ระบบรัฐสภาในปัจจุบัน ที่ใช้อยู่แต่ในขณะเดียวกันเราได้มีมาตรการบางประการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความอ่อนแอของรัฐบาลผสมที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากระบบ เอ็ม เอ็ม พี หรือระบบระบบการการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในแบบสัดส่วนผสมซึ่งจะมีโอกาสสูงในการที่จะเป็นรัฐบาลผสมเพราะว่ามันเป็นความต้องการของการเลือกตั้งแบบนี้ที่จะไม่ให้มีการสภาครอบงำพรรคการเมืองเพียงที่มีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวมาครอบงำรัฐสภาหรือสภาผู้แทน นะครับอย่างที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วดังนั้นเมื่อใช้ระบบนี้จึงต้องมีมาตรการมองว่าจะทำอย่างไรรัฐบาลผสมจึงจะมีความเข้มแข็งไม่ให้เกิดความอ่อนแออย่างที่ อดีตผู้นำทางการเมืองแล้วก็พรรคการเมืองหลายพรรคได้ ได้ให้ข้อคิดเห็นไว้ว่ามันอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองได้นะครับดังนั้นเราจึง ให้การบริหารของรัฐบาลไม่ให้อยู่ภายใต้ความกดดันของพรรคในรัฐสภาที่มีนโยบายหรือมีความต้องการจะล้มรัฐบาลอยู่เพียงอย่างเดียวหรือให้มีการเปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาลโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรมาตรการดังกล่าวอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดและก็หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็คือว่า ทางคณะรัฐมนตรีจะสามารถที่จะขอมติเอ้ยขอให้มีการลงมติไม่ไว้วางใจตนเองได้นะครับและหรือไม่ก็ในหนึ่งร้อยแปดสิบสองที่มีการระบุว่า คณะรัฐมนตรีสามารถระบุได้ว่ากฎหมายฉบับใดนะครับมีฐานะเหมือนกับการลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้นอยู่ใน มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดและก็มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองทั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนว่าการขอเสนอมติที่จะไม่ไว้วางใจนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ที่ที่มัน มันมันมันเป็นเรื่องรุนแรงจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องที่หาเรื่องกันที่จะลงมติไม่ไว้วางใจนะครับ สุดท้ายก็คือว่านักการเมืองยังต้องถูกตรวจสอบโดยหน่วยงานของรัฐนะ โดยหรือว่าและก็จากภาคพลเมืองการตรวจสอบนี้ผมเองก็จะไม่ขยายความแต่อยากจะให้ท่านกรรมาธิการที่รับผิดชอบเรื่องนี้ได้มาขยายความทีหลังทั้งนี้เวลาจะมองการบริหารราชการนะครับในรูปแบบที่เราที่เรากำหนดไว้เนี่ยจะต้องมองในภาพรวมทั้งหมดอย่ามองดูเฉพาะในส่วนที่เป็นมาตราบางมาตราเท่านั้นเพราะว่าทุกอย่างมันยึดโยงด้วยกันหมดนะครับการควบคุม ผู้บริหารนั้นไม่ได้ควบคุมตามที่ปรากฏอยู่ใน หมวดคณะรัฐมนตรีหรือหมวดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นแต่ยังต้องไปดูในแง่ของหมวดการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอีกดังนั้นมันจะต้องดูให้ท่านทั้งหลายก็ขอความกรุณาดูให้ครบนะครับผมก็ขอเอ่อใช้เวลาเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและก็หวังว่าคงจะได้รับข้อคิดเห็นจากท่านที่จะเป็นประโยชน์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทางคณะกรรมาธิการรับผิดชอบในการยกร่างนี้ให้สมบูรณ์และดีขึ้นต่อไปขอบคุณมากครับ